โอ้ขึ้นได้กูเก่าเด่น ขึ้นได้แห้งขึ้นได้แห้ง ยื่นเบิ่งได้
ยันยันเมื่อไงหอดใช้ยันเบิ่ง
ยื่น
มันมื่นอยู่บ่
จะเป็นน้ำใสเนาะ ตกลงไปหันเอาไปอยู่ด้วยเว้ย มาเบิ่งน้ำเนาะน้ำขึ้นหลาย กูเก่าเด้อ อืมจุดท่วมคันเนี่ย คันเทิงมันยังท่วมเลย เอาหัวออกไปยังไง อ้อ มีสระว่ายน้ำเป็นส่วน ของตัวเองอีกต่างหาก
มันบ่มาของใส่เลยเนาะ
อืม
อ้ำอยู่บอนเก่าอยู่แม่ขึ้นหน่อยนึง
พวนปลาไหลดินน้ำ
ไอออนไอออน อ๋อ ก็ขึ้นอยู่ค่อยๆยึงขึ้นยึงขึ้น
สระว่ายน้ำใหม่ อัปเดตเวลา สิบโมงกลางคืนเนาะ ลงมาอัปเดตน้ำเพิ่นก็ได้ ทดลองสระว่ายน้ำใหม่ เบิ่งน้ำมันขึ้น จนท่วมบันไดขั้นนี้ เบ็ดเบ็ดตัวอยู่ไสล่ะอ้าย เอ้ากอดเสาซะบัดนี้เอ้าเฮ็ดหยังกับเสาบัดนี้ สิยันบ่ฮะ